คือ เอ่อที่มีปัญหาเรื่องการกัดเซาะ ที่เกี่ยวข้องภารกิจ เพื่อให้น้ำมันไหลวนวนเพื่อแก้ปัญหาน้ำเสียในทางอื่นด้วยในคลองสำโรงนะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือ
โอกาสออกมาพบปะกับท่านหัวหน้าส่วนราชการที่อยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดนั้นเนี่ยอุทยานทั้งป่าไม้และอีกหลายๆหน่วยงานนะครับสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคเอ่ยอะไรเอ่ยนั้นเนี่ยทั้งหมด
ครับกราบเรียนท่านรัฐมนตรีท่านปลัดท่านอธิบดีและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและผู้ว่าดำเนินการในพื้นที่แล้วนะครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับ การดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีนะที่ป่าไม้ห้าสิบเอ็ดแปลงนะครับซึ่งขณะนี้ก็ทุกส่วนราชการรับทราบและกำลังเร่งรัดดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดนะครับโครงการที่กำหนดไว้นะครับสถานการณ์ด้านขยะมูลฝอยนะครับตามเนี่ยได้ แปดสิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็เป็นมาตรฐานขั้นสูงนะครับกิจกรรมที่สนับสนุนการดำเนินงานลดละลดให้ลดใช้ถุงพลาสติกนะครับซึ่งมีการรณรงค์ตามศูนย์การค้าและก็ตลาดสดนะครับเทศบาลนครสงขลานะครับเทศบาลเมืองคอหงส์และเทศบาลเปรตก็ได้รับรางวัล รองชนะเลิศระดับประเทศดำเนินการกิจกรรมต่อเนื่องตลอดมานะครับและก็มีแนวคิดที่จะผลักดันจังหวัดสงขลาสู่ในการพัฒนา สงขลาเมืองเก่าสู่มรดกโลกนะครับจังหวัดสงขลาก็ได้แต่งตั้งคณะทำงานมรดกโลกนะครับกิจกรรมอีกสำคัญที่อย่างหนึ่งนะครับคือการตรวจสอบการดำเนินการเกี่ยวข้องกับพลาสติกในจังหวัดสงขลาเสร็จสิ้นและนำเสนอผลการดำเนินงานให้คณะทำงานจังหวัดนะครับแล้วก็คณะทำงานระดับจังหวัดกำหนดไปตามนโยบายและแผนนะครับเทศบาลนครสงขลาได้รับวงเงินงบประมาณเพิ่มไปทั้งหมด สิบสี่ล้านบาทนะครับตามที่ปรากฏในสไลด์ส่วนในปีหกสามเนี่ยองค์การจัดการน้ำเสียได้ประชุม เพื่อจัดการคอหงส์แล้วก็บ้านพรุนะครับมีการจัดการประชุมเพื่อทำระบบบำบัดน้ำเสียเตือนอย่างส่วนราชการที่เกี่ยวข้องส่วนสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสงขลาก็ได้ตั้งศูนย์บริการประสานงานเพื่อหน่วยงานของกระทรวงทรัพย์ก็ได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบความเดือดร้อนนะครับและก็ได้แจ้งข้อมูล
ครับเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบหก นะครับขอเพิ่มเติมประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จะต้องขับเคลื่อนในพื้นสงขลามีคลองที่สำคัญคลองสาขาสองคลอง ก็คือคลองอู่ตะเภา และคลองสำโรงน้ำเสียของระบบได้เนี่ยวันละ หนึ่งแสนสามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับปัจจุบันน้ำเข้าระบบจริงๆประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับคิด